ยีนกำลังจะบอกว่ายีนน่ะอยากแต่งแต่ว่าแฟนน่ะไม่อยากแต่งถูกไหม
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วยีนก็บอกว่าแฟนน่ะมีความเชื่อว่าถ้าแต่งแล้วต้องเลิกแต่ในทางกลับกันก็คือจริงๆไม่แต่งก็เลิกได้เหมือนกันอ่ะ
Club Friday. 108คำถามหัวใจ
อยากปรึกษาค่ะว่า คือ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้อะค่ะ
อืม
อ่า
ก็คือว่าคบกับพี่ผู้ชายอยู่คนนึงคบมาตอนนี้แล้วก็ประมาณ5 ปีกว่า
ครับ
ค่ะ
ตอนแรก คบมาได้ประมาณปีกว่าก็จะขอแต่งงาน พ่อของแฟนที่เขาเสียคนจีนเขาก็ต้อง มีการเขาเรียกอะไร
ไว้ทุกข์
ใช่ค่ะไว้ทุก 3 ปีพี่เขาก็บอกว่า
อืมอืม
เนี่ยงั้นก็ต้องรอคือตอนนั้นจะแต่งจริงๆ
ครับ
พอเรารอมา3 ปีก็ครบ5 ปีละพอถึงตอนนั้นเขาก็เหมือน มันความอยากแต่งมันก็ไม่อยากแล้ว
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ไอเราก็รออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมตอบดีว่า ทำไมไม่แต่งทำไมไม่แต่งสักทีเพราะว่าผู้หญิงอ่ะนานเข้าอายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว
อืม
ครับ
พอคุยไปคุยมาแล้วคือพี่เขานับถือปู่คนนึงที่เขานับถือเขาบอกว่าเนี่ยแต่งไม่ได้แต่งมีปัญหาคือพี่เขาเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวไม่มีลูก
ครับ
ค่ะ
แบบว่า เขาบอกว่าถ้าแต่งอ่ะพี่เขาจะมีปัญหา หมายถึง
อืม
อาจจะเป็นเพราะด้วยเขาเป็นคนมีฐานะ ถ้าสมมุติเราแต่งไปเนี่ยวันหนึ่งที่เขาเป็นอะไรมาอาจจะมีปัญหากับญาติเขาเรื่องสมบัติ
ครับ
เดี๋ยวนะมันไกลไปถึงขั้นนั้นแล้วคนสองคนรักกันอยู่หรือเปล่าคะเอาเท่านี้ก่อนยีนโอเค
รักค่ะ
มั่นใจว่ารัก
รัก ใช่ค่ะรักกัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีเราคนเดียวด้วย
แล้วถ้าไม่แต่งสมมติไม่แต่งแล้วจะยังไงคะอยู่กันไปแบบนี้เหมือนเป็นแฟนไปเรื่อย
แต่คือ ใช่เขาบอกว่าถ้าแต่งเราเลิกจะเอาไหมเลยแบบมันก็ไม่มีอะไรรับประกันเราว่า
ๆใช่ใช่
ถ้าเราไม่แต่งเราจะเลิกเหมือนคบเราแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
เหมือนมันเราต้องอยู่ในเงื่อนไขเขาอย่างเดียวเลยอ่ะอืม
ไม่ จริงๆเราไม่แต่งก็เลิกได้นะ
ใช่ค่ะ
อืม
และตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออทำไมล่ะตอนนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าไปต่อแบบไม่มีอนาคตนี่มันยังไงกันนะ
อืม
ใช่เหมือนแบบว่าไม่มีหลักประกันอะไรให้เราเลยคือตอนนี้ก็เหมือนคบกันไปเรื่อยๆ แต่ก็คือไม่ได้แต่ง
อืม
อืม
แต่คือแบบว่าถ้าเขาไม่พูดว่าจะแต่งตั้งแต่แรกคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้ความหวังเราตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่คบกันยาวขนาดนี้ถามว่า
อืมอืม
รักกันไหมรักกัน
อืม
แต่ก็คือเขาเป็นคนจีนเขาเชื่อเรื่องดวงมากมากเลย
ครับ
จะดวงชงดวงไม่ชงพี่อ้อยเคยเห็นคนที่ดวงชงแล้วแต่งงานกันแต่คนที่เป็นคนจีนนะคะเขาก็จะมองว่าชะตาแต่ละชะตามันต้องเอื้อกันเช่นชะตาฟ้าชะตาดินชะตามนุษย์ชะตาฟ้าไม่ได้ลิขิต
นะคะ ด้วย
อยู่ในฮวงจุ้ยยังไงล่ะและต่อให้ฮวงจุ้ยไม่ดีฟ้าไม่ได้ลิขิตแต่คนสองคนรักกันมากอ่ะก็ใช้ชะตามนุษย์เข้ามาช่วยไงหรือเฮ้ยถ้าสองคนนี้ชงกันเฮ้ยเวลาทะเลาะกันรีบกลับมาคืนดีนะเพราะดวงไม่พาวาสนาไม่ส่งนะเพราะฉะนั้นมีแต่เราสองคนเท่านั้นที่จะจับมือเดินไปข้างหน้า
อืม อืม อืม
คนจีนเชื่อเรื่องดวงแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้ เพราะมีคนเยอะมากที่ ได้ไม่ได้เป็นที่อยู่ที่เรา
อืม
สองคนด้วย
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้ตัวของหนูเองคือไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
ฮะ
ถ้าคนเรามันหมดเวรหมดกรรมเดี๋ยวมันก็ไปกันเอง
อืม
ถ้าสมมติใครมาดูดวงว่าเนี่ยสองคนนี้ไปกันไม่รอดเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวก็รู้แต่อันนี้คือ
เขาไม่อย่างเดียว
เขาเชื่อใช่เขาบอกว่าฝั่งนั้นเขาบอกแต่งไม่ได้ก็คือไม่แต่ง
ค่ะ
อืม
ยีนเคยเข้าไปหาครอบครัวเขาหรือยังอะคะ
คือเขาไม่เคยพาไปหาครอบครัวเขาแต่ว่าเคยพาไปหาพ่อเขาครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
พอไปเจอพ่อครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วหลังจากนั้นคือ บังเอิญพ่อเสีย
อืมอืมอืม
ค่ะ
อ๋อก็เลยอาจจะเป็นอันหนึ่งที่เกิดบางบ้านเคร่งมีอะไรบางอย่างที่เขายอมรับเราไม่ได้หรือเปล่าคะ
บังเอิญพ่อเสียประมาณ
กับครอบครัว
เขารับได้หมดที่เป็นหนูแต่แล้วหนูก็เปลี่ยนแปลงตัวหนูเยอะด้วยก่อนที่จะมาเจอพี่เขา
ครับคือ
ค่ะ
ยีนกำลังจะบอกว่ายีนน่ะอยากแต่งแต่ว่าแฟนน่ะไม่อยากแต่งถูกไหม
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วยีนก็บอกว่าแฟนน่ะมีความเชื่อว่าถ้าแต่งแล้วต้องเลิกแต่ในทางกลับกันก็คือจริงๆไม่แต่งก็เลิกได้เหมือนกันอ่ะ
อืมจริงๆพี่รู้สึกอันนั้น
ถูกใช่ค่ะ
ยีนส่งเรื่องราวมาก่อนเห็นบอกว่ายีนเคยทำงานกลางคืนมาก่อน
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้แฟนเราก็ยอมรับในจุดนี้ได้
ได้ค่ะ
แล้วครอบครัวเขายอมรับในจุดนี้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้
พี่กำลัง พยายามหาเหตุผลน้อง
อื่นๆอืม
คือมันมีหลายอย่างค่ะยิ่งแบบว่าครอบครัวคนจีนเนี่ยเวลาที่ลูกชายจะมีครอบครัว เขาจะต้องเป๊ะกับคนที่จะเข้ามาเป็นสะใภ้
สกรีนเนี่ย
สกรีนส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคบไปเรื่อยๆ
คือ ครอบครัวไม่รู้ค่ะเพื่อนเพื่อนของฝั่งเขาไม่มีใครรู้คือเขาให้ปิดเป็นความลับหมด
อืมอืม ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเป็นอันว่าการที่เขาไม่แต่งงานกับเราเพราะ มีคนทักว่าเดี๋ยวจะต้องไม่ดีต่อตัวเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะคำถามต่อมาถ้าคบกันไปแบบนี้และไม่มีงานแต่งงานยีนโอเคไหม
อืมมันก็เหมือนฝันสลายไปแล้วอะนะคะ ก
คื
็
อพี่ไม่รู้ว่าความว่าแต่งงานคืออะไรไม่มีพิธีคือบางคนนะคะเฮ้ยอย่าไปทำเป็นงานแต่งงานใหญ่โต
เออ
ไปขอกับพ่อกับแม่
แล้วก็จดทะเบียน
แล้วก็จดทะเบียน
อืม
หรือแม้กระทั่งบางคนจดทะเบียนแบบไม่มีงานคือเวลาการที่เขาจะทำนายอะไรมันจะมีทางแก้เอาไว้หน่อยนึงอยู่แล้วอะ
อืม
มันจะไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องแต่งแต่งแล้วเดี๋ยวอีกคนจะไม่ดี
อืม
แล้วเราก็อยู่กับสิ่งที่ เขาพูดกับเราแบบนี้ไปเรื่อยๆ
แต่อย่างนี้คือจดไม่ได้ค่ะอันนี้คือเขาพูดแล้วตั้งแต่ว่าจดไม่ได้บอกจดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จดไม่ได้แต่คืออยากมีงานคือแบบอยากเจ้าสาว
อยากมีงานแต่งงานอืม
ประมาณนั้นค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเป้าหมายของเราอนาคตไม่เหมือนกันเพียงแต่ตอนนี้พี่ถึงถามยีนไงว่าถ้าเกิดว่าเงื่อนไขของเขาคือไม่
อืม
มีงานแต่ง
อืม
อยู่กันไปแบบนี้แหละ
อืม
แต่เราเฮ้ยเธอนิดนึงก็ต้องให้เกียรติพ่อแม่ฉันหรือเปล่า มันก็แปลว่าเดินหน้าไปไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าทั้งหมดคือเงื่อนไขของเขาอะ
อืม อืม
ใช่ปะคะเงื่อนไขของเขาคือไม่แต่งแต่งแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ดีอ่ะโอเคงั้นเธอไปหาเจ้าสาวที่คู่ควรสิถ้าอย่างนั้น
อืม
ฉันเองอยากมีงานแต่งงานหรือบางคนไม่ต้องมีงานแต่งงานก็ได้ค่ะแต่คนคนนี้รักมากจนอยากใช้ชีวิตด้วยกันบางคนก็จะยอมแบบงั้นไม่แต่งก็ได้ค่ะ แต่ขอแค่เรายังรักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆก็มี
อืม
ไม่มีใครผิดด้วยมาแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนพี่ถึงถามยีนเนี่ยค่ะว่าถ้ายีนรักคนนี้มากๆและไม่มีงานแต่งตามเงื่อนไขของเขายีนโอเคหรือเปล่าหรือถ้ายีนบอกว่าไม่โอเคอ่ะพี่ที่สุดแล้วเปลี่ยนเขาไม่ได้
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนคน
ครับ มีแค่นี้เองมันไม่มีทางเลือกอื่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะยินก็ต้องมานั่งจัดลำดับความสำคัญว่าระหว่างงานแต่งกับความสัมพันธ์ของเรายินว่าเรื่องไหนสำคัญกว่ากัน
ตอนนี้มันก็มีให้ชั่งน้ำหนักอีก
อืม
อือฮึ
แต่เพียงแต่อันเนี้ยถ้าพูดจริงๆนะคะตรงของแฟนยีนก็เลื่อนลอยเหมือนกันเลื่อนลอยคืออะไรเลื่อนลอยคือเขาบอกแต่งแล้วไม่ดีโอ้โหเอาอะไรมาวัดตรงไหนอะ
เฟยกำลังคิดในใจว่ามันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเท่านั้นเอง
แล้ว เนี่ยมันก็มีโอกาสอะจริงมันก็มีโอกาสแหละยีนจ๋าที่พี่ถึงได้ถามไงว่ามีอะไรของบางอย่างของเราที่เขารับไม่ได้
อืม ที่เขาติดอยู่หรือเปล่าแล้วก็ไม่อยากแต่งเออ
หรือเปล่า ใช่
อันนี้คือในอดีตเขาไม่เคยแต่งงานมาก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่เคยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหรือว่าเมื่อกี้ยินยังพูดขึ้นมาเลยว่าอาจจะเป็นเรื่องสมบัติของทางบ้านเขาหรือเปล่าเขาเลยยังไม่อยากแต่งงานอะไรเงี้ยมันก็มีวิ
เขาบอกว่าเคลียร์อะไรหลายๆอย่างยังไม่เสร็จเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่ พ่อเขาเสียไปก็ยังเคลียร์ยังไม่ลงประเด็นเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยพี่ว่ามันดูไปเรื่อยอะน้องแล้วเมื่อไหร่
อ่าฮะ
เออ
แล้วยิ่งถ้าเราถามมากๆจะรู้สึกว่าแหมอยากแต่งกับฉันจังเลยนะ
พอเราถามเยอะๆเขาจะแบบหงุดหงิดอุ้ยถามบ่อยจังเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เป็นคนที่แบบพูดให้มันเคลียร์ๆไม่ใช่แบบว่าให้ความหวังเราไปเรื่อยๆอ่ะโอเคเราก็รอ
อืม
รอรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆอ่ะรออีกรออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
นั่นแหละถึงได้บอกว่าตอนนี้เป้าหมายคือแค่เป้าหมายไม่ตรงกันแล้ว
อืม
ก็ต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมจะรอไหมและพร้อมจะรอไหมถ้าบังเอิญวันนั้นไม่มีอยู่จริง
อืม
ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday 108 คำถามหัวใจ